พายุฝนพัดกระหน่ำลานหน้าศาลสมเด็จพ่อค้าแม่ขายเต็นท์พังเจ็บหลายราย ข่าวจากคนกู้ภัย วันที่ ห้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ศูนย์วิทยุกู้ชีพ กู้ภัยเทศบาลเมืองตาก รับแจ้งจาก ศูนย์ตากสินมหาราช ออกตรวจสอบ ผู้บาดเจ็บเต็นท์ล้มทับจากเหตุวาตภัย สถานที่เกิดเหตุบริเวณ ลานหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน ศูนย์วิทยุกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองตาก จัดรถพยาบาลฉุกเฉินหนึ่งสายพร้อมเจ้าหน้าที่ พบผู้บาดเจ็บ หญิงสามราย ลักษณะการเจ็บป่วย รายที่หนึ่งอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแผลฉีกขาดที่หน้าผากประมาณ สี่ เซนติเมตร รายที่สองอายุ สี่สิบเก้า ปีมีอาการใจสั่น รายที่สามอายุ เก้า ปีมีอาการปวดศีรษะแผลถลอก การช่วยเหลือในเบื้องต้น ปฐมพยาบาลเบื้องต้น รถพยาบาลฉุกเฉินเทศบาลเมืองตากเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจากจุดเกิดเหตุนำส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ฝ่ายประชาสัมพันธ์กู้ชีพเทศบาลเมืองตาก การนำเสนอข้อมูลและรูปภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้โดยทางเรามิได้มีเจตนาในการลบหลู่ผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ประสบเหตุประสบภัยหรือทางญาติพี่น้องของผู้อยู่ในเหตุการณ์เพียงแต่เป็นการนำเสนอเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจและเสนอข่าวสารและกิจกรรมของกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองตากเท่านั้นหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยครับ ทีมข่าวประชาสัมพันธ์กู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองตากรายงานศูนย์วิทยุกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองตากแจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือเครื่องรับโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 หนึ่ง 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 หก หนึ่ง แจ้งเหตุเพลิงไหม้เครื่องรับโทรศัพท์ หนึ่งเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง